พี่ทำประกันกับผมไว้นะครับ ในกรณีที่คุณพี่นอนโรงพยาบาลนะครับ พี่สามารถได้เบี้ยชดเชยวันละ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ ว้าว พี่แก้วอยากได้ประกันแบบไหนดีครับ
น้องทอยชอบแบบไหนอะจ๊ะ
มึงจะล่อเมียกูเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้างห้องคุณน่ะเขาเป็นนักเขียนมือรางวัลเลยนะ
โอ้จริงเหรอครับ สวัสดีครับ ผมทอยครับ
ยายสุกรหมูฉันไม่ชื่อสุกรฉันชื่อสุกัญญา นี่สุกัญญาเหรอ นี่มันสุกรชัดๆเลยเนี่ย
จำไม่ได้แล้วใช่ไหมว่าเคยเรียกฉันว่าอะไร
ฮะ
ฉัน สุกัญญา ฉายาสุกร
นี่เธอคือยาสุกรจริงๆเหรอ โอ้ยโอ้ย
ยังไงก็ไม่หวั่นญาติดีกับนายหรอก
Let's Eat รักล้นพุง ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา สองทุ่มตรงเริ่ม ยี่สิบหก เมษายนนี้ทาง True Asian Series เอช ดี และชมทางออนไลน์ได้ที่ True ไอ ดี Plus และ Netflix ห้ามพลาด